คุณเคยรักใครสักคน แต่รู้สึกเหมือนถูกกักขังด้วยความลับมืดดำหรือไม่ ความรักที่สวยงาม กลับกลายเป็นเงามืดที่ไล่ล่า หัวใจที่เจ็บปวด เมื่อความรักเกิดขึ้นผิดที่ ผิดเวลา และสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง อาจไม่ใช่สิ่งที่คุณคาดคิด สายลมยามค่ำคืนพัดแรง กลิ่นดินชื้นหลังฝนตกยังคงลอยอ้อยอิง แสงไฟถลนสลัวเหมือนหัวใจที่พร่าเลือน เขายืนอยู่ใต้เสาไฟฟ้า เงาของร่างกายทอดยาวลงบนพื้นเปียก เสียงรองเท้ากระทบอ่างน้ำดังแผ่วเบา หัวใจเขาเต้นแรง ไม่ใช่เพราะความหนาว แต่เพราะเธอยืนอยู่ตรงนั้น เพียงไม่กี่ก้าวห่างออกไป เธอสวมชุดสีขาวที่เปียกชื้นจนแนบเนื้อ เส้นผมดำยาวเกาะตามใบหน้า น้ำตาไหลปะปนกับหยาดฝน เขาเอื้อมมือออกไป แต่กลับหยุดค้างกลางอากาศ เหมือนมีบางสิ่งมองไม่เห็นขวางกั้น สายตาของเธอเต็มไปด้วยความสับสน ริมฝีปากสั่นไหวราวกับอยากจะพูดบางอย่าง แต่กลับเงียบงัน เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองแตกสลาย ความรักที่เคยสวยงาม กลับกลายเป็นบาดแผลลึก เพราะเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่ถูกต้อง เพราะสถานที่นี้ไม่ใช่สถานที่สำหรับเรา ฝนเริ่มตกหนัก เม็ดน้ำกระแทกหลังคาเก่า เสียงดังคล้ายเสียงกรีดร้องในความมืด เขาก้าวถอยหลัง ภาพตรงหน้ากำลังบิดเบี้ยว ดวงตาของเธอฉายแววเจ็บปวด แต่ในความเจ็บปวดนั้นแฝงด้วยความลับบางอย่าง ทุกย่างก้าวที่เขาถอยห่าง เหมือนถูกดึงเข้าสู่ความมืด ความจริงบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย และสิ่งที่เขาเห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เสียงฝีเท้าดังสะท้อนก้องไปทั่วตรอกแคบ แสงไฟกระพริบทีๆเหมือนจะดับลงทุกเมื่อ หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมาจากอก เธอยังคงยืนนิ่ง ดวงตาที่มองมาเต็มไปด้วยความเศร้าและว่างเปล่า ริมฝีปากสั่นไหวเหมือนกำลังเรียกชื่อของเขา แต่กลับไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา สายฟ้าแลบสว่างวาบทำให้เขามองเห็นบางสิ่งเบื้องหลังเธอ เงาดำรูปร่างบิดเบี้ยว ยืนทับซ้อนร่างเธอราวกับเป็นเงาที่ไม่ควรมีอยู่ เขากลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ร่างกายแข็งทื่อ ความหนาวเย็นไหลผ่านกระดูกสันหลัง เธอก้าวเข้ามาใกล้ เสียงน้ำหยดจากชายกระโปรงดังต่อเนื่อง สายตาของเธอสบตาเขาอย่างลึกซึ้ง ราวกับกำลังบังคับให้เขายอมรับบางสิ่ง ลมหายใจของเขาหนักหน่วง มือที่สั่นไม่หยุดพยายามจะเอื้อมไป แต่เงาดำนั้นขยายกว้างออกมา ปกคลุมร่างเธอช้า ฮ่าฮ่าเหมือนกำลังกลืนกินทุกความรู้สึก เสียงกรีดร้องที่ไม่ได้เปล่งออกมา กลับดังชัดเจนในหัวของเขา เจ็บปวด หนาวเหน็บ หัวใจแตกสลาย เขาก้าวถอยหลังจนหลังชนกำแพงเย็นเฉียบ สายตายังไม่ละจากภาพตรงหน้า เธอกำลังจะเอื้อมมือมาหาเขา แต่มือของเธอเย็นชืด ซีดขาว ไร้ชีวิต แล้วทันใดนั้น เงาดำเบื้องหลังเธอพลันหันมามองตรง แววตาว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยความกดดัน ทำให้เขาแทบหยุดหายใจ หัวใจที่เจ็บปวดในรักต้องห้าม กลับถูกพันธนาการด้วยบางสิ่งลึกลับ และในวินาทีนั้น เขารู้ว่า นี่ไม่ใช่เพียงเรื่องของความรักที่ผิดเวลาอีกต่อไป ลมกรรโชกแรงขึ้น ใบไม้ปลิวว่อนกระแทกกำแพงเก่าเสียงดังแผ่ว ฮ่าฮ่าแสงไฟบนถนนสว่างดับเป็นจังหวะ เหมือนหัวใจที่เต้นขาดห้วงของเขา เธอขยับเข้ามาใกล้ ฝีเท้าดังก้องบนพื้นเปียกชื้น เสียงน้ำไหลตามร่องทางฟังคล้ายเสียงกระซิบ เสียงที่เอ่ยเรียกชื่อเขาในความมืด เงาดำเบื้องหลังเธอยิ่งขยายใหญ่ รูปร่างบิดเบี้ยวเหมือนไม่ใช่มนุษย์ มันเคลื่อนไหวช้า ฮ่าฮ่าแต่กลับทำให้บรรยากาศหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก เขาพยายามก้าวหนี แต่เท้าหนักราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น หัวใจสั่นสะท้าน เลือดเย็นเยียบไหลไปทั่วร่าง สายฟ้าฟาดลงอีกครั้ง สว่างวาบเผยให้เห็นใบหน้าเธอชัดเจน น้ำตายังคงไหลอาบแก้ม แต่ริมฝีปากใส่แย่ยิ้มแปลกประหลาด ไม่ใช่รอยยิ้มของคนที่เขารู้จัก เธอยกมือขึ้น เล็บเรียวยาวซีดเผือดเหมือนกระดูก ชี้ตรงมาที่หัวใจของเขา ราวกับกำลังตัดสินโทษบางอย่าง เสียงกรีดร้องแทรกเข้ามาในหู ทั้งๆที่รอบตัวเงียบสนิท เสียงนั้นดังชัดเหมือนมาจากภายในร่าง เขากุมอกแน่น หัวใจเต้นผิดจังหวะจนแทบแตกออก เงาดำเคลื่อนเข้ามาครอบคลุมทั้งร่างของเธอ กลืนกินความงามและความเศร้าไปทั้งหมด ทิ้งไว้เพียงร่างที่ซีดขาว ตาแดงก่ำส่องประกายในความมืด เขาสะดุ้งเฮือก ลมหายใจติดขัด ความจริงบางอย่างกำลังเผยออก และสิ่งที่เขาเห็นตรงหน้า คือภาพที่ไม่อาจลืมไปได้ตลอดชีวิต ฝนเทกระหน่ำลงมาหนักกว่าเดิม เสียงฟ้าร้องก้องสะท้อนรอบตรอกแคบ น้ำไหลเชี่ยวผ่านปลายเท้า เหมือนจะกวาดเขาออกไปจากที่แห่งนี้ แต่ร่างกายเขายังคงยืนแข็ง ดวงตายังคงจ้องภาพเบื้องหน้า ร่างซีดขาวของเธอค่อยๆเดินเข้ามา ทุกย่างก้าวทิ้งรอยน้ำเป็นเส้นทาง ราวกับร่องรอยเลือดที่ไม่มีสี หัวใจเขาเต้นถี่จนแทบระเบิด ความหนาวเย็นกัดกินผิวหลัง เสียงในหัวดังขึ้นอีกครั้ง เสียงกระซิบแผ่วเบา แต่เจ็บปวดเหมือนมีใครเอามีดมากรีดกลางอก ทำไม ทำไมต้องทิ้งฉันไว้ตรงนั้น เขาสะดุ้งเฮือก เสียงนั้นคือเสียงของเธอ เสียงที่เขาไม่เคยลืม เสียงที่เต็มไปด้วยความรักและความแค้นในเวลาเดียวกัน ความทรงจำเก่าแล่นกลับเข้ามา ค่ำคืนนั้น อุบัติเหตุบนถนนสายเปลี่ยว เลือดไหลนอง เธอนอนอยู่ตรงนั้น แต่เขาวิ่งหนีไป มือของเธอที่ซีดขาวยื่นมาคว้าแขนเขา ความเย็นเยียบไหลเข้าสู่เส้นเลือด ทำให้เขารู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ ดวงตาสีแดงเข้มของเธอสบตาเขา เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ เสียงฟ้าผ่าดังสลั่น ตรอกทั้งตรอกสว่างวาบ เผยให้เห็นเงาดำเบื้องหลังเธอ ที่แท้ไม่ใช่เงา แต่เป็นรูปร่างจริง ฮ่าฮ่า สิ่งที่ยืนประกบหลังเธอคือร่างบิดเบี้ยวของเขาเอง ร่างเงาที่สะท้อนหัวใจที่เจ็บปวด ร่างที่แบกความผิดบาปของเขามาตลอดเวลา และตอนนี้ มันยิ้มออกมาอย่างช้า ฮ่าฮ่า ฝนยังคงตกไม่หยุด เม็ดน้ำกระแทกพื้นถนนดังสม่ำเสมอ เหมือนเสียงหัวใจที่เต้นแรงไม่เป็นจังหวะ เขายืนนิ่ง สายตายังจับจ้องไปที่ร่างเงาดำ ซึ่งบัดนี้เผยโฉมชัดเจน นั่นคือเงาสะท้อนแห่งความผิดบาปในใจเขาเอง มันยิ้มเย็นชา ราวกับกำลังเยาะเย้ย ดวงตาแดงฉานสะท้อนประกายแห่งความทรมาน ความรู้สึกผิดที่เขาหนีมาตลอด กลับยืนอยู่ตรงหน้าอย่างเป็นตัวตน เธอหันกลับมามองเขา น้ำตาไหลอาบแก้มอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่น้ำตาแห่งความโกรธ หากเป็นการปลดปล่อย ริมฝีปากของเธอขยับ เสียงกระซิบดังขึ้นชัดเจน ฉันให้อภัยเธอแล้ว ทันใดนั้น ร่างเงาดำค่อยๆสลายหายไปในสายฝน เหมือนหมอกที่ถูกลมพัดพา ความอึดอัดในอกเขาถูกยกออกไปทีละน้อย เขาทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลรวมกับหยาดฝน หัวใจที่หนักอึ้งมาตลอดเหมือนได้รับการปลดพันธนาการ เธอยิ้มบาง ฮ่าฮ่า ก่อนจะค่อยๆเลือนหายไปในความมืด เหลือเพียงกลิ่นหอมจางๆของดอกไม้ล่องลอยอยู่ในสายลม เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า แม้จะเต็มไปด้วยเมฆครึ้ม แต่ในใจกลับเห็นแสงสว่างริบหรี่ ความรักที่เกิดผิดเวลา แม้จะทิ้งบาดแผล แต่ก็สอนให้เขาเข้าใจว่า บางครั้งการให้อภัย คือการปลดปล่อยหัวใจจากความเจ็บปวดตลอดกาล